สวัสดีครับพบกับนัก สิบเก้าศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกแล้วนะครับคลิปนี้ก็เป็นอีโคคาร์สุดประหยัดสุดน่ารักจากค่ายโตโยต้าครับใครที่กำลังมองหารถเก๋งขนาดเล็กที่เน้นความประหยัดคล่องแคล่วคล่องตัวใช้งานง่ายแล้วก็อึดถึกทนทนไม้ทนมือไม่จุกจิกไม่วุ่นวายวันนี้มีรถขวัญใจวัยรุ่นมาให้ดูนะฮะ ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันสิบแปด Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง E Auto ไม่ ห้าหมื่น โตโยต้า ยาริส ครับสุดยอดรถเก๋ง อีโคคาร์สุดน่ารักมาในสไตล์ Hatchback ห้า ประตูครับเป็นรถรุ่นหนึ่งเลยที่ว่ากันว่าทนทานใช้งานง่ายกลไกง่ายไม่ซับซ้อนไม่จุกจิกไม่วุ่นวายอะไหล่ถูกถูกและประหยัดนะแนะนำคันนี้เลย สองพันสิบแปด Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง E Auto ใหม่ ห้าหมื่น เป็นโมเดลผลิตปี สองพันสิบแปด แท้ๆได้รถบ้านมือแรกมือเดียวแม้ว่าจะไม่ใช่ตัวท็อปแต่ถือว่าได้ไมล์น้อย ห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองนะฮะอ่ะวันนี้เราเพิ่งล้างเสร็จเมื่อเช้านี้เลยนะฮะยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติม วันนี้ให้ดูกันแบบสดๆดิบๆกันก่อนเลยนะฮะว่าสวยขนาดไหนมีอะไรต้องเก็บงานหรือเปล่านะมาดูเลยกระจังหน้ามาแบบสวยๆเท่ๆโลโก้ตรงกลางซ้ายขวาเป็นงานพลาสติกสีดำนะฮะโคมไฟจะเป็น multi reflector นะฮะเพราะว่าเขาไม่ท็อปเป็นตัวกลางนะฮะโคมไฟยังสวยใสใช้ได้เพราะว่าไมล์แค่ ห้าหมื่น โลด้านล่างก็จะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับเป็นฝาพลาสติกสีดำเรียบๆนะครับ อ่าไฟหน้าซ้ายขวาสวยปิ๊งเลยนะครับ นะแล้วก็สีสันวันนี้เจ้าของเดิมให้เรามาเนี่ยต้องบอกว่าเขาก็อาจจะเคยมีเคลมสีเก็บสีมาบ้างเป็นบางชิ้นนะครับ แต่ที่เห็นนี่คือเรายังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมมาแบบนี้เลยสีบรอนซ์เงินสดใสสวยงามออกแดดเงางามเปล่งปลั่งเป็นประกายเคาะไปยัง บางใสใช้ได้ ลูกค้าเดิมเคยแต้มสีมานิดนึงตรงนี้แต่เหมือนจะเลือกผิดเบอร์เดี๋ยวจุดนี้ผมจะแต้มให้ใหม่ผมจะเอาเบอร์เนี้ยให้มันตรง <laughs> นี่เขาเอาเบอร์อะไรมาก็ไม่รู้นิดเดียวนะเดี๋ยวตรงนี้ใช้แต้มเอาละกันเพราะว่าที่เหลืออีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาสวยครับเขาเนียนดูดีเสียดายผิวก็เลยเดี๋ยวแต้มให้เฉพาะจุดนะครับส่วนกันชนเดี๋ยวจะทำเฉพาะฝั่งซ้ายให้นะครับ กับรอยถลอกบริเวณนี้ชายล่างเดี๋ยวทำให้เฉพาะจุดส่วนที่เหลือขัดเอานะครับ เพราะว่าสีสันดูดีลงตัวอยู่แล้วที่เหลือขัดไปขัดไปขัดไปให้หมด ภาพรวมแถบขวา สีสันวันนี้เจ้าของเดิมอาจจะเคยมีทำสีมาบ้างนะครับ แต่วันนี้เรียบร้อยสวยนะครับแถบนี้ก็ใช้ได้นะครับดูแล้วน่าจะเดี๋ยวขัดเป็นส่วนใหญ่แต่ถ้าจะมีแต้มสีก็หนึ่งจุด เหมือนกันนะเขาอาจจะแต้มมาผิดเบอร์ไปหน่อยก็เลยสีไม่ตรงเดี๋ยวจะแต้มให้ใหม่ให้มัน สีใกล้เคียงกว่านี้ที่เหลือขออนุญาตขัดไปอย่างเดียวครับขัดไปเลยนะเพราะว่าผิวพรรณวันนี้เขาโอเคอยู่แล้วแถบนี้สวยเนียนเป็นเนื้อเดียวกันกระจกข้างสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับมือจับสีเดียวกับตัวรถไม่มี Smart Entry นะครับมีกันขโมยมีฟิล์มให้เรียบร้อยหลังคาก็ดูแล้วคงไม่ต้องยุ่งอะไรปล่อยผ่านได้เลยล้างขึ้นมายังสวยใช้ได้นะครับ ล้อจะเป็นดิสเบรกล้อหน้านะครับหลังเป็นดรัมเบรกแม็กตัว E ก็ได้ลายนี้เลยครับแม็กอลลอยสีเทาสวยๆไม่มีถลอกอะไรรุนแรงมีนิดเดียวอ๋อมีนิดนึงแต่ไม่น่าเกลียดไม่ต้องไปยุ่งอะไรปล่อยมันไปได้นะครับยางเจ้าของเดิมให้มาก็โยโกฮาม่าเลยเบอร์ หนึ่งเก้าเอ้ยหนึ่งแปดห้าหกสิบ อาร์ สิบห้า ปียี่สิบเอ็ดนะครับก็ใช้ได้นะฮะกลางๆไม่เก่ามากดอกสวยเลย ดอกลึกดอกเต็มดอกคมได้อีกสักสองปีก็ยังได้นะครับล้อหลังขวาก็สวยใช้ได้ไม่มีถลอกอะไรรุนแรงไม่มีเบียดฟุตบาท ยางโยโกฮาม่าปีสองพันยี่สิบเอ็ด ดอกเหลือเยอะครับเพราะว่าไมล์เขาไม่เยอะมากดอกสวยดอกเต็มดอกลึกใช้ได้อีกสักสองปีสบายสบาย โครงสร้างกันต่อ ประตูหลังขวาลุกขอบยางเปิดมาแล้วเม็ดอาร์คอยู่ครบรูกลมคมกริบสวยงาม ซอกประตูด้านในก็สวยๆแห้งๆเดิมๆไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับเสากลางขวาครับขอบยางดึงออกมาแล้วเม็ดอาร์คอึบสวยงามนะฮะ ซอกในประตูก็สวยน็อตเดิมไม่มีขยับนะน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับเลยสติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นไม่มีงัดแงะแกะเก่าเสาคนขับครับ ลูกยางดึงออกมาแล้วเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแถบเลยนะฮะ ซอกในก็เดิมๆแต่แก้มขวารู้สึกน็อตมีถอดมาเก็บสีบ้างนะครับแต่ว่าซอกในพวกนี้แห้งเดิมนะครับด้านหลังกันต่อนะก็จะมีสปอยเลอร์มาให้อยู่แล้วในตัวรุ่นนี้จากโรงงานก็ยังสวยสภาพดีกระจกเดิมของโตโยต้าไฟท้ายซ้ายสวย ฝาท้าย เรียบร้อยไฟท้ายซ้ายขวาโอเคสมบูรณ์ดีกันชนหลังเป็นไงสีสันใช้ได้ มีเซ็นเซอร์หลังสองจุด กันชนหลังโอเคครับสีเต็มสีสวย เปิดมาดูและด้านท้ายนะครับ ด้านหลัง แห้งๆครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาแผ่นบังสายตาลงก่อนเกะกะเหลือเกินอ่ะ ตะเข็บเดิมครับเม็ดอาร์คสวยงามแห้งสนิทแต่คันนี้ฝาโปรงเคยถอดมาเก็บสีนะครับนิดหน่อยมีรอยถอดมาเก็บสีฝาโปรงมีพ่นสีมานิดหน่อยนะจะเงาเงาหน่อยแต่โครงสร้างหลักด้านในเดิมหมดพวกนี้แห้งสนิทนะครับ ฝาหลังมีถอดมาเก็บสีบ้างนิดหน่อยแต่แนวซิลิโคนยังเดินตรงใช้ได้นะแต่ว่ามีเก็บสีมาบ้างนะนิดหน่อยไม่เยอะแผ่นบังสายตาเอาออกก่อน นะ พรมด้านล่างสวย ดูดีมีไฟส่องสว่างด้วยนะฮะ ด้านล่างรุ่นนี้ไม่มีล้ออะไรนะไม่ต้องทวงโรงงานจะให้มาเป็นชุดซ่อมยางแค่นั้น ด้านหลังอาจจะมี รอยถลอกบ้างนะฮะ ขนของบ้างเบาๆนี่ก็จะให้มาแค่ชุดซ่อมยางแบบนี้แหละ ด้านหลังเดิมหมดฮะ หนึ่ง อาร์ คมคมสติกเกอร์อยู่ครบเม็ดอาร์คสวยงามแนวซิลิโคนเดิมๆโรงงานผิวพรรณแห้งๆ หนึ่ง แอล คมคมเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามไม่มีติดแก๊สไม่มีน้ำท่วมไม่มีชนหนักอะไรจะยกให้ดูทีเดียวในนี้แหละ อ่ะ ด้านหลังเดิมครับ แห้งสนิทแนวซิลิโคนเดิมโรงงานแห้งทุกจุดเลยนะครับแถบซ้ายนะครับสีสันวันนี้เจ้าของเดิมให้เรามาแถบนี้ใช้ได้ นับสวยเลยมีบางๆนิดหนึ่งถลอกบางๆนิดเดียวตรงนี้ แต่ด้วยความที่มันอยู่ขอบและไม่ใหญ่มากแล้วสีวันนี้เขาค่อนข้างเนียนเป็นเนื้อเดียวกันเพราะฉะนั้นชิ้นนี้ขออนุญาตขัดให้อย่างเดียวนะครับเสียดายผิวเขาเพราะว่าผิวเขาสวยใสและยังบางอยู่ไม่น่าไปทำเดี๋ยวสีเพี้ยน นะขัดไปอย่างเดียวแล้วกันนะครับ มือจับสีเดียวตัวรถมีกันขโมยมีฟิล์มเรียบร้อยกระจกข้าง มีไฟเลี้ยวนะครับล้อแม็กดิสเบรกล้อหน้าหน้าซ้ายก็สวยไม่มีถลอกอะไรนะครับยางโยโกฮาม่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด ดอกยังเหลือเยอะนะครับไปตามนี้ได้สองปีได้แน่นอนนะครับสุดท้ายล้อหลังซ้ายก็สวยนะครับ ไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรรุนแรงสวยเลยยางโยโกฮาม่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด ดอกลึกดอกเต็มดอกสวยใช้กันได้อีกสักสองปีแน่นอนนะครับโครงสร้างหลังซ้ายขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์ค สวยงามรูกลมคมกริบนะอยู่ครบเสากลางซ้ายครับเม็ดอาร์คอยู่ครบซอกในน็อตเดิมไม่มีถอดน็อตเดิมไม่มีขยับสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามผลิตพฤษภาคมปี สองพันสิบแปด นะครับเลขเครื่อง สาม เอ็น อาร์ ตัวถัง เอ็ม อาร์ สอง เค ลงท้ายด้วย หนึ่ง สอง ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ผลิตและประกอบประเทศไทย เสาหน้าซ้ายเม็ดอาร์คอึ๊บอยู่ครบ เม็ดอาร์คสวยงาม ซอกในฝั่งซ้ายเดิมครับน็อตเดิมนะฮะไม่มีขยับอะไรฝั่งนี้เดิมหมดนะฮะภาษีหมดกลางปีไปตามนี้เลยมิถุนาอีกหลายเดือนกระจกเดิมของโตโยต้า ดูเครื่องยนต์กันครับตัวนี้จะเป็นสเปคเครื่องเล็ก Eco Car หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะฮะ เกียร์ ซี วี ที นะครับแล้วก็แปดสิบหกแรงม้าเติมได้ถึง อี ยี่สิบ นะครับ ประหยัดแน่นอนสิบแปดโลลิตรโดยประมาณไมล์แท้ ห้าหมื่น กว่าโลนะครับไม่เคยติดแก๊สโครงสร้างเดิมๆเลยครับฝั่งขวาซอกในน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับรูกลมคมกริบเม็ดอาร์คสวยงามเบ้าโช้ค หนึ่ง อาร์ คมๆรูกลมคมกริบนะเม็ดอาร์คสวยงามสติ๊กเกอร์เรียบเนียนไม่มีงัดแงะแกะเก่าแก้มขวาอาจจะมีถอดเก็บสีบ้างเบาๆนิดหน่อยแต่ว่ายังอยู่ในเกณฑ์สวยนะครับคานขวาน็อตเดิมไม่มีขยับ เบ้าโช้คนะฮะศูนย์ อาร์ คมๆเม็ดอาร์คสวยๆแห้งๆเลยคานขวาเดิม รูกลมคมกริบชัสซีแห้งสนิทนะครับ รุ่นนี้คานกลางมีพลาสติกบังอาศัยดูคานซ้ายคานขวาเอานะฮะคานซ้ายคานขวาแห้งสนิทรูกลมคมกริบชัสซีแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมคมกริบ แบตเตอรี่ถ้าไม่เกินหกเดือนไปตามนี้นะครับถ้าเกินหกเดือนจะเปลี่ยนลูกใหม่ให้คานซ้ายแห้งหนึ่งอะไรเนี่ย หนึ่ง แอล คมๆเลยเบ้าโช้คซ้ายก็ หนึ่ง แอล เม็ดอาร์คสวยๆมีเบรก เอ บี เอส ให้แก้มซ้ายเดิมๆน็อตไม่ขยับซอกในซ้ายเดิมน็อตเดิมนะฮะฝาหน้ามีถอดเก็บสีบ้างนิดหน่อยแต่ด้านใต้แห้งสนิท พ่นเฉพาะรอบนอกนะครับกันร้อนยังสวยสติ๊กเกอร์อยู่ครบ เรียบเนียนทุกแผ่น แนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นเลยฝาโปรงน็อตมีถอดเก็บสีบ้างนิดหน่อยนะครับรูกลมคมกริบฝาแท้สลักโตโยต้านะฮะ ดูข้างในกันครับไปสเปคเดิมจริงๆเป็นเบาะผ้านะฮะเหมือนเดิมครับไม่ต้องซักเสียเวลาเราหุ้มให้ใหม่เลยเปลี่ยนจากเบาะผ้าเป็นเบาะหนังเทียมสีดำได้สีเทามันจะได้เข้ากับตัวรถเพราะว่าชุดนี้ด้านในนะฮะเป็นสีดำด้านนอกเป็นสีเงินเราเลยใช้ได้สีเทานะอ่ะสวยสดใสใหม่สะอาดแน่นอน ส่วนแผงรุ่นนี้ก็จะเป็นงานพลาสติกซะส่วนใหญ่นะครับจะมีตัวที่เท้าแขนที่เคยเป็นผ้าเราก็เปลี่ยนเป็นหนังให้นะฮะส่วนฟิล์มเป็นของเจ้าของเดิมให้มา โซล่ากาด Made in ยู เอส เอ ก็ยังใช้ได้ขอบคุณมากนะครับ ประตูหลังฟิล์มโซล่ากาดก็ยังสวยใช้ได้ส่วนแผงหลังนี่ของเดิมโรงงานหมดจะเป็นงานพลาสติกล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เบาะเราหุ้มให้ใหม่เลยครับเป็นเบาะหนังเทียมเบาะหนังเทียมสีดำนะฮะสวยๆเลยห้องโดยสารก็น่ารักน่ารักกระทัดรัดพอดีพอดีไม่ใหญ่มากนะครับ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็โอเคนะฮะพอดีพอดี ไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังดีตามสไตล์เก๋งเล็กๆแผงท้ายเป็นงานพลาสติก ก็มีขนของมาบ้างนะฮะมีถลอกนิดเดียวก็ตามธรรมชาติไม่น่าเกลียดอะไรนะครับ ประตูหลังซ้ายของเดิมโรงงานหมดนะครับงานพลาสติกสีดำล้วนๆฟิล์มก็ยังสวยเบาะนี่ใหม่สวยแน่นอนเพราะว่าหุ้มใหม่เลยนะฮะ ประตูหน้าซ้ายสวย ฟิล์มสวยเบาะสวยและใหม่แน่นอนนะฮะ เดี๋ยวไปลองขับกัน หนึ่งจุดสอง อี ก็กุญแจเป็นแบบนี้แบบเสียบนะฮะ กุญแจสำรองมีให้ครบนะฮะ ได้ไมล์น้อยนะครับ ห้าหมื่นแปดพัน โล รถบ้านมือแรกมือเดียวนะครับ เปิดแอร์ก่อนเป็นตัว E ก็จริงแต่ยังได้แอร์ดิจิตอลมีแอร์ออโต้ด้วยปรับความแรงได้เจ็ดระดับปรับอุณหภูมิแบบดิจิตอลปรับทิศทางแบบดิจิตอลนะฮะ โอเค คอนโซลหน้าจะเป็นงานพลาสติกแข็งๆสีดำล้วนก็ยังสวยเนียนดูดีรุ่นนี้จะให้ถุงลมมาค่อนข้างเยอะนะครับ จำได้ว่าประมาณเจ็ด เจ็ดใบป่ะ ใช่ไหมเจ็ดใบนะเท่าที่เคยอ่านสเปคน่าจะใช่เจ็ดใบ หน้าจอมาแบบคลาสสิกครับ ไม่มีจอสัมผัสแต่ก็พอเล่นได้หลายอย่างเช่น Bluetooth เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะฮะ ซี ดี ก็ยังได้ เอ็ม พี สาม ก็ยังได้เครื่องเสียงเดิมอ่ะโอเคยังใช้ได้เครื่องเสียงเดิมติดรถมา อ่าด้านล่างก็จะเป็นร่องวางแก้วน้ำสองร่องซึ่งวางแก้วสูงได้ดีคอนโซลตรงกลางนะฮะสีดำผสมสีเทาก็ยังสวยใช้ได้มีริ้วมีรอยบ้างเบาๆ เกียร์เป็น ซี วี ที นะครับก็ใช้ไม่ยาก นะครับเบรกมือก็ตามมาตรฐานเก๋งเล็กหน้าตาแบบนี้มี power outlet ตรงกลางให้ที่เท้าแขนเป็นงานพลาสติกแข็งๆเลื่อนไม่ได้ด้านในก็เป็นเก๊ะเล็กๆนะครับ ส่วนพวงมาลัยก็จะมี multifunction ให้ซ้ายขวานั่นก็คือรับสายโทรศัพท์เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงโลโก้ยังสวยวัสดุยังใช้ได้นะครับเนื้อพวงมาลัยยังโอเคเลย คือปรับได้ เดี๋ยวดูก่อนลงขึ้น ได้สองทิศทางขึ้นกับลงนะฮะ กระจกไฟฟ้าสี่บานออโต้คนหนึ่งบานที่คนขับนะฮะ central lock ใช้ได้กระจกข้างปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้า กระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนด้วยกันโยก ด้านบนมีไฟให้คู่หนึ่งแล้วก็ตรงกลางอีกหนึ่งโอเคอันนี้ถือว่าทั่วถึงดี ที่บังแดดเป็นสีเทานะครับมีกระจกให้กี่ฝั่งสองฝั่งเลย เพดานเป็น สักหลาดสีดำก็สวยดูดีดูแลง่ายนะครับ เจ้าของเดิมให้อะไรเรามาบ้างเนี่ยอืมมีแฟ้มให้ นะ อึบ คู่มือก็มีให้นะ มีแฟ้มมีคู่มือให้นะฮะ สำเนารถ รถบ้านมือเดียวผู้หญิงขับฮะผ่อนกับไฟแนนซ์เสร็จก็ชื่อเขานี่แหละ ปิดชื่อไป โมเดลผลิตปี สองพันสิบแปด ครับ รถกรุงเทพสีเทาเดิมโรงงาน เลขตัวถัง เอ็ม อาร์ สอง เค สามสาม เอฟ ลงท้ายด้วย สองศูนย์เก้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ เครื่องยนต์ สาม เอ็น อาร์ ห้าสองสองแปดสามหนึ่งเจ็ด เบนซิน สี่สูบ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี แปดสิบหก แรงม้า ลองขับกันดีกว่าไปอยู่ท่านี้เอาวงเลี้ยวไปเลยละกัน เทสวงเลี้ยวกันเลยนะฮะ มาดูความคล่องตัวกันหน่อย ป๊าบไปแล้ว แน่นอนทีเดียวผ่านอยู่แล้วนะฮะ รถเก๋งเล็กแบบนี้สบายสบายนะครับ ความคล่องตัวสุดยอดอยู่แล้วนะครับ นี่เหลือๆเลยนะ สุดยอด หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะฮะ ก็ แปดสิบหก แรงม้าก็ได้อยู่ ออกตัวถือว่าพุ่งนะครับ ไม่อืดเลย เบรกจึกใช้ได้ เครื่องยนต์เดินเรียบนิ่งเงียบแอร์เย็นนะครับ ส่วนกล้องหลัง ก็เดี๋ยว แถมให้ละกันนะ เดี๋ยวติดแบบ ติดแบบจอแยกให้แขวนตรงนี้ แล้วก็กล้องหน้าอีกหนึ่งตัว นะฮะ เพราะว่าส่วนใหญ่รุ่นนี้จะเป็นมือใหม่หัดขับ ก็เดี๋ยวแถมให้นะฮะ พิเศษเฉพาะคนดูคลิปนี้เลยนะฮะ พวงมาลัยโอเคนะ เบาๆ ไม่หนักใช้ได้นะครับ ดูแล้วก็เป็นรถเก๋งที่ใช้คำว่าประหยัด ดูแลง่าย คล่องตัวอ่าในราคาเบาๆ เดี๋ยวไปฟังราคาและยอดผ่อนกัน ไป เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ ยาริส สองพันสิบแปด นะฮะ เป็น หนึ่งจุดสอง อี แม้ว่าจะไม่ใช่ตัวท็อปนะ แต่ได้ไมล์น้อยครับ ห้าหมื่น กว่าโล และได้รถบ้านมือแรกมือเดียวด้วย รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ ห้าหมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ ปกติ Walk in ราคาหน้าร้านนะฮะ เราขายอยู่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทพิเศษกันไปเลยครับสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดี ราคาพิเศษลดเลย เหลือเพียง สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โห บอกเลยใครที่ตามรุ่นนี้อยู่จะรู้ว่าราคาลงมาเยอะมาก เพราะฉะนั้นวันนี้เหมาะสำหรับใครที่งบน้อยนะฮะ อยากได้รถราคาเบาๆ คันนี้เครดิตดี ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เหมือนเดิมนะฮะผ่อนเริ่มต้นนะฮะ เจ็ดสิบสอง งวดตกเพียงงวดละประมาณ หกพัน นิดๆ หรือวันละประมาณ สองร้อย บาทเท่านั้นเองนะฮะ คุ้มจริงๆเลย และมีวารันตีให้ด้วยนะฮะ คันนี้เรารับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย และเดี๋ยวก่อนออกรถครับ ผมจะเอารถเข้าศูนย์โตโยต้าเปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีทำกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคย วันละประมาณ สองร้อย บาทเท่านั้นเองนะ นี่คือฟรีดาวน์นะ ใครจะดาวน์เยอะกว่านี้ผ่อนน้อยกว่านี้แน่นอน เพราะฉะนั้นอย่าช้าครับ รีบ add ไลน์มาได้เลยด้านล่าง ไอ ดี Line แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแบรนด์ที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน หนึ่ง นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.